สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับชุด Inverter นะครับ แปลงไฟในรถให้เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ในรถ ISUZU นะครับ ตรงรุ่น ISUZU All New D-Max 2.5 VGS นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบสายไฟนะครับ แล้วก็ วิธีการทำงานนะครับ หรือว่าระบบการทำงานของอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะนำไปติดตั้งบนรถ ISUZU All New D-Max 2.5 VGS ของผม นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นที่ตัวนี้นี่นะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะตัวนี้ผมได้ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ปกติแล้วถ้ามากับชุดคอนโซลเขาจะเป็นตัวนี้ นะครับ ก็ไม่ยากอะไรเลยนะฮะก็แค่ถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยด้านหลังเขาก็จะมี ชุดน็อตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งแทนที่เดิมได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นผาดตรงรุ่นนะครับเขาก็จะติดตั้งได้ง่าย ๆนะครับสำหรับตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Inverter นะครับ ก็ชุดสายนะครับ ผมก็ได้ทำการ ลองต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ชุดนี้จะไปต่อที่ USB นะครับ ขออนุญาตนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ฮะต่อที่ USB ตัวนี้ นะครับ เข้าที่ USB ส่วนปลั๊ก 220 โวลต์นะครับ จะปลั๊กเข้าที่ด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ส่วนสายยาว นะครับ ที่ยาวมาตัวนี้นะฮะจะมาปลั๊กกับตัวนี้ที่มีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ปลั๊กที่ตัวนี้ นะครับ ซึ่ง ปลั๊กตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า ปลั๊กตัวนี้ นะครับ เขา ไม่ได้ถูกออกแบบมานะครับ ให้ใช้กับรถที่ไม่มีปลั๊กรอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปลั๊กที่เป็นปลั๊ก input ที่ออกมาจากรถเนี่ยเราจะต้องทำเองนะครับ ก็คือชุดนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ หลักการก็คือนะครับ ผมจะใช้ไฟอเนกประสงค์ของรถนะครับ เนื่องจากไฟอเนกประสงค์ของรถเนี่ยที่อยู่บริเวณทางด้านคนนั่งนะฮะเขาจะมีเก๊ะที่อยู่ด้านบนบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆกับที่จุดบุหรี่อ่ะที่ต่อไฟ 12 โวลต์อเนกประสงค์ ตัวนั้นเขาจะจ่าย ไฟมาที่ประมาณ 150 วัตต์นะครับ ซึ่ง matching พอดีนะครับกับตัว Inverter ของเรา นะครับ ผมก็เลยทำชุดสายขึ้นมานะครับ เป็นสายแบบ Y-Socket นะครับ สำหรับสายนี้นะครับ เขาไม่ได้มีมาให้นะครับผมทำขึ้นมาเองนะครับ โดยหลักการก็คือด้านนี้นะครับ จะไปปลั๊กกับรถนะครับซึ่งตัวรถของเราเนี่ยเราจะต้องมีปลั๊กตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตรงนี้ นะครับ ผมยังไม่ได้ไปทำที่รถนะครับก็เลย ไม่มีรูปมาให้นานาได้ดูนะครับตอนนี้ทำที่ตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็นำปลั๊กเนี่ยไปเสียบนะครับเสียบที่รถนะครับก็คือการตัดต่อสายนั่นแหละนะครับ เอา ตัดสายออกนะครับแล้วก็ต่อปลั๊กตัวนี้เข้าไปคั่นกลางนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็นำปลั๊ก Y-Socket ของเราไปเสียบนะครับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นตรงมาเนี่ยด้านนี้นะครับจะไปเสียบกับ ชุดปลั๊ก 12 โวลต์นะครับเข้าไปที่ปลั๊กเดิม นะครับเพื่อที่จะให้จุดต่อของเดิมของรถเนี่ยใช้งานได้นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะปลั๊กนะครับที่เชื่อมออกมานะครับตัวนี้ก็จะมาเชื่อมกับ ตัวชุดปลั๊กของ Inverter ของเรานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ เห็นไหมครับนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมี ชุดสาย Y-Socket ตัวนี้นะครับ ช่องเสียบของรถ ก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Inverter ก็จะใช้งานได้ โดยที่เราไม่ต้องเดินสายจากแบตเตอรี่เข้ามาเลยนะครับก็คือกินไฟจากไฟอเนกประสงค์ของรถนะครับ อ่ะต่อไป นะครับมาดูที่ชุดสายตัวนี้นะครับชุดสายตัวนี้เขามีรีเลย์มาให้นะฮะนะเห็นไหมเนี่ยฮะรีเลย์กับฟิวส์นะครับหลักการทำงานของชุดสายนี้ก็คือ เส้นสีขาวนี้นะฮะ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยฮะเส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นเส้นรับไฟ 12 โวลต์มานะครับรับไฟ 12 โวลต์มาจาก Y-Socket ของเรานะครับและเขาจะมีเส้นสีแดงๆอีกเส้นหนึ่งนะเห็นไหมนะครับเส้นสีแดงๆนี้นะครับผมทำเป็นปลั๊กเอาไว้นะครับเส้นสีแดงๆนี้คือ สายสัญญาณรีโมท นะครับ สายสัญญาณรีโมทอะไรนะครับนะอาจจะงง สายสัญญาณรีโมทนี้ก็คือ ตัว Inverter เนี่ยนะครับ หรือว่าตัวรีเลย์เนี่ยตัวรีเลย์เนี่ยจะเปิดพอเปิดเนี่ยตัว Inverter ถึงจะทำงานนะครับตัวรีเลย์ ขออนุญาตพูดถึงรีเลย์แล้วกันเนาะพอรีเลย์เปิดเนี่ย Inverter ก็จะทำงานเมื่อเราจะสั่งให้รีเลย์เปิดเนี่ยเราจะต้องจ่ายไฟนะครับ12 โวลต์ให้กับเส้นสีแดงๆตัวนี้นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราสามารถใส่สวิตช์ได้นั่นเองนะครับหรือเราจะให้ ตัว Inverter เนี่ยทำงานพร้อมกับ อุปกรณ์ใดก็ได้นะครับหรือว่าทำงานในโหมดไหนก็ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น รถของเราเนี่ยเวลา เวลาจะเริ่มทำงานเนี่ยเขาจะมีโหมด ATC ใช่ไหมฮะแล้วก็มีโหมดที่กดอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็น Push Start นะครับกดครั้งแรกจะเป็นโหมด ATC นะครับหรือว่าเป็นกุญแจก็ตามนะบิดครั้งแรกจะเป็นโหมด ATC ก็คือโหมดไฟอเนกประสงค์นะครับพอกดครั้งที่2นะครับหรือว่าหมุนกุญแจไปที่ล็อกที่2เนี่ยจะเป็นโหมดพร้อมทำงานของเครื่องยนต์นั่นแหละฮะ หากนานาต้องการนะครับให้ตัวรีเลย์หรือว่า Inverter เนี่ยทำงานที่โหมดไหนนะครับสามารถเอาสายรีโมทเนี่ยนะครับไปต่อกับ สายสัญญาณเส้นนั้นได้เลยนะครับก็คือแท็บสัญญาณออกมานะครับเพื่อให้ตัว Inverter ทำงานพร้อมกับโหมดนั้นๆนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะให้ตัว Inverter เนี่ยทำงานในโหมด ATC นะครับก็คือกด Push Start ครั้งแรกหรือว่าบิดสวิตช์ครั้งแรกเนี่ยนะครับตัว Inverter นี่ก็จะทำงานเลยนะครับเพราะว่าผมไม่อยาก ให้ตัว Inverter เนี่ยทำงานพร้อมกับ ตัวโหมดที่2นะครับเพราะว่า ตัวไฟหน้าปัดอะไรก็จะติดขึ้นมาหมดนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะผมก็เลยทำปลั๊กเอาไว้นะครับกรณีที่เราขออนุญาต นี่ฮะ ปลั๊กก็ถอดออกนะครับกรณีที่เราจะใส่สวิตช์นะครับหากนะฮะ ไม่ต้องการให้เขาทำงานอัตโนมัติก็คือ ให้ทำงานตามที่เรากดสวิตช์เปิดนะครับนะก็หาสวิตช์นะครับมาคร่อมต่อบริเวณจุด ปลั๊กตัวนี้ได้เลยนะครับก็คือต่อ ปลั๊กเข้ามานะฮะแล้วก็ไปที่สวิตช์นะครับแล้วก็ต่อจากสวิตช์มาที่ปลั๊กตัวเมียอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัว Inverter ก็จะทำงานพร้อมกับสวิตช์ นะครับอันนี้คือหลักการทำงานเนาะ คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ set up อุปกรณ์นะครับก่อนที่จะนำไปติดตั้งนะครับโดยที่ ตัดต่อสายของรถน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีการเดินสายไฟจากแบตเตอรี่เข้ามาใหม่ใดๆทั้งสิ้นระบบไฟของรถ ISUZU All New D-Max ของผมเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เราไปใช้ไฟจาก ช่องไฟอเนกประสงค์ของรถเท่านั้นเองนะครับช่องไฟอเนกประสงค์ของรถนะครับจะมีในรุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไป นะครับส่วนที่เป็นเกรด S ลงมาเนี่ยก็คือเกรดต่ำเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีมาให้นะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาฮะเราก็ไปเดินสายไฟจากแบตเตอรี่เข้ามา ก็ได้นะครับหรือน้าท่านใดที่เล่นเครื่องเสียงอยู่นะครับก็สามารถที่จะ แท็บไฟออกมาจากสายไฟเครื่องเสียงก็ได้นะครับเพราะว่าสายไฟเครื่องเสียงเราใช้เส้นใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้รีโมทเนี่ยนะครับไปต่อกับ ตัวไฟจุดบุหรี่ก็ได้นะครับหรือว่าไฟอเนกประสงค์ก็ได้นะครับตัว Inverter เขาก็จะทำงานพร้อมกับโหมด ATC ทันทีนะครับหรือว่าต่อสวิตช์แยกออกมาก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับ เดี๋ยว ในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปที่รถแล้วนะครับ ก็คือเป็นการไป ทำสายนะครับทำปลั๊กเพื่อที่จะ ให้ทำงานร่วมกับตัวปลั๊ก Y-Socket นี้ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็หาที่ติดตั้งเจ้า Inverter ตัวนี้นะครับ ว่าจะติดตั้งตรงไหนนะครับแต่จริงผมก็ไม่อยากเจาะรถนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องเจาะ นะครับ เดี๋ยวจะหาที่ ไม่ต้องเจาะดูก่อน แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับจำเป็นจะต้องเจาะก็คงจะต้องเจาะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ